สวัสดีครับนานะ สั้นเจ็บครับโอ้ทางกะเพิ่นกะ สะดวกสบายอยู่เนาะสะดวกสบายครับเป็น กระไดไม้ครับ ขึ้นมากว้างขวางครับขึ้นง่าย นี่น่าจะเป็น สะพานเก่านะพี่น้องเนาะ สะพานใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ สะพานนี้น่าจะสร้างขึ้นใหม่เนาะ นานะทุกคน สะดวกสบายครับเดินสบายครับ ชั้นเจ็ดครับ นี่ครับ ชั้นสุดท้ายแล้วครับ สวยงามครับ สวยจริงๆ นี่ครับ ชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ดแล้วนะนะ น้ำตกชั้นที่เจ็ดภูผาเอราวัณวะ นี่ครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้อง ตรงนี้ก็เป็นหนาผาครับ ผาสูง เป็นน้ำตกตกลงมานะครับ เอา บรรยากาศ โอ้เมียครับพี่น้อง นาน่า เมียครับ ไกลครับ ช่วยขึ้นมาหอนี้ได้ครับ โอ้ ชั้นเจ็ดกัน ให้นาได้ทุกคนทุกคนได้เบิ่งครับติดตามกันไป เป็นว่าชั้นเจ็ดแล้วครับมื้อนี้มาพิชิต อ่า เหนือสุดของถ้ำของน้ำตกกันเมื่อมื้อนี้ ครับ ครับ สำหรับคลิปน้ำตก มื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับคุ้มครับพี่น้อง นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับชั้นเจ็ดครับ งดงามครับ เมียเลยครับหอบเลยครับพี่น้อง เออ ได้เหือครับได้เหือ ครับคลิปนี้จบไว้สำหรับวันนี้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ